สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AroundConflict นะครับ วันนี้เนี่ยเรามีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆจะมานำเสนอกันอีกเช่นเคย และก็ต้องบอกเลยว่าสำหรับสายทหารหรือคนที่ชอบเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยก็คงต้องไม่พลาดคลิปนี้อย่างแน่นอน แล้วทุกคนรู้กันไหมครับว่ากองทัพกัมพูชาเองเนี่ยก็มีปืนใหญ่อัตราจรที่เหมือนกับกองทัพไทยเราใช้งานอยู่ วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมาเจาะลึกและเปรียบเทียบให้เห็นกันชัดๆไปเลยว่าปืนใหญ่อัตราจรทั้งสองประเทศเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไง และแบบไหนดูจะเหนือกว่ากัน เราจะเริ่มกันในฝั่งของกัมพูชาก่อนนะครับ พวกเขาเนี่ยเลือกใช้ เอส เอช หนึ่ง ซึ่งเป็นปืนใหญ่อัตราจรล้อยางจากโนลินโคของประเทศจีน ซึ่งถือว่าเป็นระบบที่ออกแบบมาเพื่อให้มีความคล่องตัว และคุ้มค่าเมื่อเทียบกับระบบปืนอื่นๆนะครับ เอส เอช หนึ่ง เนี่ยมีจุดเด่นอะไรบ้าง ก็ต้องบอกนะครับว่า เอส เอช หนึ่ง เนี่ยเป็นรถปืนใหญ่เคลื่อนที่ขับเคลื่อนด้วยตัวเอง ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ที่ออกแบบและผลิตโดยบริษัทโนลินโคของจีนนะครับ จุดเด่นของมันก็คือความคล่องตัวที่สูง แถมยังมีกำลังยิงที่รุนแรงนะครับ และก็สามารถยิงได้อย่างรวดเร็วด้วย และเมื่อเปรียบเทียบกับระบบปืนใหญ่อื่นที่คล้ายกัน เอส เอช หนึ่ง เนี่ยมีข้อได้เปรียบหลายอย่างนะครับ เช่นการออกแบบแยกส่วน ซึ่งช่วยให้ซ่อมบำรุงง่ายขึ้น รวมถึงความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจที่ดีกว่า นี่เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้มันนะครับได้รับความสนใจมากในวงการทหาร เอส เอช หนึ่ง เนี่ยเปิดตัวต่อสาธารณชนครั้งแรกที่งานนิทรรศการด้านการป้องกันประเทศในดูไบ หรือ ไอ ดี เอ็กซ์ สองพันสิบ นะครับ และมันถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันสอง โดยเปิดตัวอย่างเป็นทางการครั้งแรกในปี สองพันเจ็ด และจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะครับ คือระบบปืนใหญ่ที่มีน้ำหนักตัวรถอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า ตัน และใช้พลประจำรถเพียง ห้า คนเท่านั้น นอกจากนี้แล้วเนี่ยหากเปรียบเทียบกับปืนใหญ่อัตราจรแบบล้อยางที่เราเห็นกันบ่อยๆ เอส เอช หนึ่ง เนี่ยมีข้อได้เปรียบเรื่องต้นทุนและการดำเนินงานนะครับที่ต่ำกว่า ส่วนในด้านของอาวุธนะครับ เจ้า เอส เอช หนึ่ง เนี่ยใช้ปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ที่ติดตั้งอยู่ด้านหลัง ซึ่งสามารถใช้กระสุนมาตรฐานของนาโต้ได้ทั้งหมด รวมถึงกระสุนที่พัฒนาโดยโนรินโกเองก็ด้วย ก่อนยิงจะต้องลดพลั่วขนาดใหญ่ลงมาที่พื้นด้านหลังของตัวถังนะครับ เพื่อช่วยให้แท่นยิงมั่นคงขึ้น นี่เป็นกลไกสำคัญที่ช่วยให้ เอส เอช หนึ่ง เนี่ยสามารถยิงได้อย่างแม่นยำ และลดแรงถีบขณะยิงนะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับ ระยะยิงของมันก็ไม่ได้ธรรมดาเลย ถ้าใช้กระสุนต่อระยะแบบ อี อาร์ เอฟ บี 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 ทับ เอช อี จะสามารถยิงได้ไกลสูงสุดถึง ห้าสิบสาม กิโลเมตร ซึ่งถือว่าเป็นระยะที่ไกลมากสำหรับปืนใหญ่ประเภทนี้นะครับ นอกจากนี้แล้วมันยังสามารถยิงกระสุนนำวิถีด้วยเลเซอร์ กึ่ง Active ที่พัฒนาโดยโนรินโกได้อีกด้วย โดยมันมีต้นแบบมาจากกระสุน คลาสโนโปร ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง มิลลิเมตรของรัสเซีย ส่วนทางด้านกลไกการทำงานของปืนนะครับ มันใช้ระบบไฟฟ้า สามารถปรับมุมเงยได้ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง เจ็ดสิบ องศา และมีมุมเคลื่อนที่ด้านข้างนะครับอยู่ที่ ยี่สิบ องศา ส่วนในด้านอาวุธรองนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดา เพราะว่ามันเนี่ยมีปืนกลต่อต้านอากาศยานแบบ คิว เจ ซี แปดสิบแปด ขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร ที่ติดตั้งไว้ด้านขวาของห้องพลประจำรถเพื่อป้องกันภัยทางอากาศ และการโจมตีระยะใกล้ ส่วนทางด้านการออกแบบและการป้องกันห้องพลประจำรถของ เอส เอช หนึ่ง เนี่ยจะทำจากเหล็กเชื่อมเกราะ ซึ่งสามารถป้องกันกระสุนปืนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และสะเก็ดระเบิดได้ ถือว่าเป็นระดับการป้องกันที่ดีสำหรับยานยนต์ปืนใหญ่ประเภทนี้เลยนะครับ แม้ว่าจะไม่ได้กันกระสุนหนักๆอย่าง อาร์ พี จี หรือปืนต่อสู้รถถังได้ แต่ก็เพียงพอสำหรับการป้องกันภัยจากการโจมตีเล็กน้อย โดยระบบขับเคลื่อนของเจ้า เอส เอช หนึ่ง เนี่ย มันใช้แชสซีของรถบรรทุก ดับเบิลยู เอส ห้าสองห้าสอง แบบ หกคูณหก ที่พัฒนาโดยบริษัท วันซาน Special Vehicle ของจีน การใช้รถบรรทุกแทนแชสซีแบบสายพานเนี่ย ถือว่ามีข้อดีหลายอย่างนะครับ เช่นความเร็วในการเคลื่อนที่ที่สูงขึ้น ใช้งานง่ายขึ้น และค่าบำรุงรักษาที่ต่ำกว่า เหมาะสำหรับการใช้งานในสนามรบที่ต้องการความคล่องตัวสูงสุด ในส่วนระบบควบคุมและเทคโนโลยีการยิงของ เอส เอช หนึ่ง เนี่ย ยังมาพร้อมกับระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัย โดยใช้คอมพิวเตอร์ควบคุมพร้อมเซ็นเซอร์วัดความเร็วปากกระบอกปืน ซึ่งสามารถส่งข้อมูลโดยตรงไปยังระบบควบคุมการยิง ทำให้การคำนวณวิถีกระสุนเนี่ยแม่นยำยิ่งขึ้น ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ระบบปืนเนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับเครือข่ายของกองร้อยหรือกองพันปืนใหญ่ได้ ซึ่งช่วยให้สามารถแชร์ข้อมูลและควบคุมการยิงได้แบบอัตโนมัติ เทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยทำให้ เอส เอช หนึ่ง เนี่ยเป็นปืนใหญ่เคลื่อนที่ที่ทันสมัยมาก ทีนี้เราลองมาดูกันในฝั่งของไทยบ้างนะครับ กองทัพบกไทยเราเนี่ยเลือกใช้ซีซ่าจากฝรั่งเศส และ เอ ที เอ็ม จี หรือ Asmod สองพัน จากอิสราเอล ซึ่งเป็นปืนใหญ่อัตราจรล้อยางนะครับที่มีความสามารถสูงไม่แพ้กันเลย เริ่มจากซีซ่ากันก่อนนะครับ ซีซ่าเนี่ยเป็นระบบปืนใหญ่อัตราจรขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ที่ติดตั้งอยู่บนรถบรรทุก หก ล้อ ออกแบบโดยบริษัท Nectar เดิมก็คือ จี เอส Industry ของฝรั่งเศส จุดเด่นของมันนะครับคือน้ำหนักเบาเพียง สิบเจ็ดจุดเจ็ด ตันเท่านั้น เบากว่า เอส เอช หนึ่ง อย่างชัดเจน ทำให้มันเนี่ยเคลื่อนที่ได้เร็วและคล่องตัวมาก โดยมันนะครับใช้เครื่องยนต์ดีเซล สองร้อยสี่สิบถึงสองร้อยหกสิบ แรงม้า สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนนะครับ และมีพิสัยทำการถึง หกร้อย กิโลเมตร ตัวรถเนี่ยยังได้รับการออกแบบให้มีเกราะเบา และยังสามารถป้องกันกระสุนและสะเก็ดระเบิดระดับมาตรฐานนาโต้ได้ สามารถติดตั้งระบบป้องกันเพิ่มเติม เช่นระบบปล่อยควันและระบบป้องกันโดรน สิ่งที่ทำให้ซีซ่าเป็นที่นิยมไปทั่วโลกก็คือเพราะว่ามันเนี่ยสามารถยิงกระสุนได้ หก นัดต่อนาที และมีระยะยิงไกลสุดนะครับอยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับประเภทของกระสุน อีกทั้งยังสามารถใช้กระสุนนำวิถีแบบ จี พี เอส ได้อีกด้วย ซึ่งนี่ถือว่าเป็นจุดที่ทำให้มันมีความแม่นยำสูงมาก และที่สำคัญก็คือซีซ่าเนี่ยถูกพิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพสูงในสงครามจริง ไม่ว่าจะเป็นอัฟกานิสถาน มาลี อิรัก หรือแม้แต่สงครามรัสเซียยูเครน ที่มันถูกนำไปใช้โดยกองทัพยูเครนในการโจมตีเป้าหมายสำคัญนะครับ สำหรับในกองทัพบกไทยเนี่ยซีซ่าถูกจัดหาและเข้าประจำการตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยติดตั้งบนรถบรรทุกทาท่า ที แปดหนึ่งห้า จำนวน หก กระบอก จุดเด่นของมันนะครับเหมาะกับไทยก็คือความคล่องตัวที่สูง และต้นทุนการดำเนินการที่ต่ำกว่าแบบสายพาน เรามาดูเจ้า เอ ที เอ็ม จี กันบ้าง หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ Atmos สองพัน ระบบนี้นะครับถูกพัฒนาโดย Elbit System ของอิสราเอล ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ผลิตอาวุธระดับแนวหน้าของโลก เอ ที เอ็ม จี เนี่ยถูกออกแบบมาให้มีความคล่องตัวที่สูง และสามารถปรับแต่งให้เหมาะกับสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันได้ จุดเด่นของ เอ ที เอ็ม จี เนี่ยมันสามารถยิงกระสุนขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ได้ไกลถึง สี่สิบเอ็ด กิโลเมตร และยังใช้ระบบควบคุมการยิงแบบดิจิตอลนะครับ ที่สามารถคำนวณพิกัดเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ ติดตั้งบนรถบรรทุกล้อยางนะครับ เช่น ทาท่า แมน หรือ Mercedes-Benz และยังรองรับกระสุนหลายชนิด รวมถึงกระสุนชี้เป้าและกระสุนวิถีโค้งด้วย กองทัพบกไทยเราเนี่ยเลือกใช้ เอ ที เอ็ม จี ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่พัฒนาเป็นพิเศษนะครับ ให้เข้ากับภูมิประเทศในไทย โดยมันเนี่ยถูกออกแบบให้สามารถเคลื่อนที่ได้ดีในทุกสภาพพื้นผิว และยังดูแลง่ายกว่าระบบปืนใหญ่อัตราจรแบบสายพาน แล้วก็มาถึงคำถามที่ว่าสรุปแล้วใครเหนือกว่ากัน ถ้ามองจากมุมมองของความคุ้มค่าและต้นทุน เอส เอช หนึ่ง เนี่ยของกัมพูชาอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดี เพราะว่ามันถูกพัฒนาให้มีต้นทุนที่ต่ำและสามารถใช้งานได้หลากหลาย แต่ถ้ามองจากเทคโนโลยีความแม่นยำและสมรรถนะในสนามรบเนี่ย ผมต้องบอกเลยว่าซีซ่าและ เอ ที เอ็ม จี ของไทยเราเนี่ยดูเหนือกว่ามาก โดยเจ้าซีซ่าเนี่ยมีจุดแข็งที่แม่นยำและได้ผ่านการรบจริงมาแล้วหลายสมรภูมิ ส่วน เอ ที เอ็ม จี เนี่ยมีความยืดหยุ่นสูงและเหมาะกับการใช้งานในไทย ทำให้มันเนี่ยเป็นกำลังสำคัญของกองทัพเรา สุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับยุทธศาสตร์และงบประมาณของแต่ละประเทศ ว่าจะเลือกแบบไหนให้เหมาะสมที่สุด แล้วเพื่อนๆคิดว่าปืนใหญ่อัตราจรตัวไหนเนี่ยเจ๋งสุด คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับ และถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ